สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ เหมือนเดิมยังอยู่กับที่ เป็นแบรนด์ผมรุ่นใหม่ แต่จะเป็น ใส่ Transacoustic
OS1 OS1
OS 1 กับตัว X4
นี่ค่ะ
เราต้องเอียงหาแสงหน่อยนะไฟเราไม่พอมันมืดเห็นไหม มันจะมืดไปหมดเลยนะอันนี้เป็นตัว X4 ผมขออนุญาตไม่แยกคลิปนะ ผมขอรีวิวไประบบไฟฟ้า 2 ตัวในคลิปเดียวกันไปเลย
ในคลิปเดียวกันไปเลยนะคะ
นะจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อโอเคก็
ใช่
ตัวนี้สเปคอะสเปคไม้หรืออะไรต่างๆอะเดี๋ยวย้อนกลับไปดู 1 คลิปก่อนหน้านี้1คลิปลองถอยกลับไปดู1คลิปผมจะอธิบายรายละเอียดสเปคไว้เลยครบทุกอย่างนะครับ
คลิป
นะฮะ เดี๋ยวปิดก่อน ก็คือ Transacoustic มันคืออะไร
มันเป็นกีตาร์มันเป็นระบบภาคไฟฟ้า ที่สามารถต่อออกตู้แอมได้ แล้วก็มีลำโพงในตัวนะคะ
ไม่ต้องต่อก็ได้
ไม่ต้องต่อก็ได้ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะยังไม่ต่อไม่ต่อดีกว่า
แล้วก็
ไม่ต่อนะครับก็เดี๋ยวจะใช้เปิดลำโพงในตัวของมันเลย Transacoustic OS 1ตัวเนี้ยกับคู่กับกีตาร์ตัวเนี้ยตัวนี้เลยเนี่ยกีตาร์กับระบบไฟฟ้าจะอยู่ที่
6,500 บาทจ้า
ส่วนติดตั้งระบบไฟฟ้าตัว X4
นี่ X4
พร้อม X4 กับกีตาร์ตัวนี้จะอยู่ที่
7,500 บาทจ้า นะคะจะต่างกัน 1,000บาท
มันจะต่างกันพันหนึ่งแต่ผมบอกให้คือเดี๋ยวนี้ Transacoustic อะ OS 1อะ มันเป็นรุ่นใหม่กว่า
รุ่นใหม่กว่ามี
แล้วทีเนี้ย
ระบบเรื่องเสียง
ล็อตหลังๆอะล็
หนู
อตหลังๆอะคือมันเริ่มทำดีแล้วเว้ย
ระบบเรื่องเสียง เริ่มรอบหลังๆเข้ามาเนี่ยค่ะ คือเสียงจะคล้ายๆกันและคล้ายๆกับระบบภาคไฟฟ้า Double X4 ตัวนี้นะคะเสียงจะเนื้อเสียงจะคล้ายๆกัน
ถามว่ามันคล้ายไหมมันก็มันเกือบแล้วนะมัน
มันเกือบแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ 100%
คือล็อตแรกๆอ่ะมันจะออกบวมๆหน่อยตัวเนี้ยแต่ว่าล็อตหลังๆที่ผมเริ่มสั่งมาล็อตเริ่มจากเนี้ยมันเริ่มแบบอ่ะเดี๋ยวฟังเลยดีกว่าเอาง่ายๆถ้า แต่ถ้าให้ผมแนะนำอันนี้แล้วแต่นะแต่ X4 มันก็ยังมีความคมกว่า นิดนึงมันก็ไม่นิดนะมันก็สักคมกว่าสักประมาณ 10% 15% 20% ประมาณเนี้ยแต่ว่า OS 1 เนี่ยล็อตหลังๆมาเนี่ยแม่งดังกว่า แล้วก็เสียงมันเนี่ย อันนี้ผมเปิดแค่ reverb นะกับ chorus ปิด ดูนะฮะ OS 1 เดี๋ยวป๋าขอเทียบกันเป็นตัวๆก่อน อันนี้เดี๋ยวอันนี้เปิด reverb อย่างเดียวปิด delay เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเปิด reverb อันนี้เปิด reverb ครึ่งเดียว เดี๋ยว X4 ก็ เดี๋ยวจะเปิด reverb ครึ่งเดียวเหมือนกันปิดคอรัส ไอ OS 1อ่ะมันดังกว่า เราต้องเปิดเสียงให้เบากว่าให้มันเท่า X4 ก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันจะงง
แต่พี่มดต้องเล่นเพลงเดียวกันนะ
เพลงเดียวกัน อ่ะประมาณนี้ก็อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง อันนี้ไม่ใช่ว่าจะเอามาตู้สู้กันนะ แต่ว่าผมจะรีวิวไปพร้อมๆกันให้แยกกันออกว่า เฮ้ย ถ้าพี่จะอยากจะซื้อเนี่ยจะเอาเป็นตัวไหนดีว่าระบบไฟฟ้าตัวไหนว่า
ใช่ ค่ะก็คือสามารถเลือกได้เหมือนเดิมนะคะแต่ก็แค่แบบ
ผมทำได้เหมือนเดิมผมมีทั้งคู่แหละ
ใช่ค่ะ
เอาเป็น อันนี้จำเสียงไว้นะ
ตัวตะกี้ที่เล่นไปจะเสียงเป็น X4 นะคะอันนี้จะเป็นเล่นตัว OS1 นะคะ
OS 1 พอนึกออกไหม อันนี้ผมเปิด อันนี้เปิดเท่ากันเลย reverb ครึ่งหนึ่ง reverb ครึ่งหนึ่งแค่นั้น
อ่า
ฟังออกนะทีนี้ผมจะลองคอรัสแต่ผมว่าคอรัสอ่ะอันเนี้ยแม่งสู้ X4 ไม่ได้ แป๊บนึงนะ คอรัส X4 แม่งฉ่ำกว่า จริง
ก็เดี๋ยวลองให้ลูกค้าฟัง
เอาคอรัสเปิดสุดเลยแล้วกันอ่ะอันนี้ OS 1นะ ผมจะเปิดคอรัสและกับ reverb แป๊บนึงนะ ผมว่าต้องเบาเสียงหน่อย เปิดคอรัส
ต่อไปฟัง X4
เบาเบาเบา เดี๋ยวลูกค้าลืมเสียง เปิดคอรัสก่อน เห็นปะ
อืม
คอรัส X4 มันฉ่ำกว่า
ฉ่ำ
มันก็ คนละแบบ ถ้าใครคิดว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลองนะ delay ของ X4 อ่ะ มัน มันก็ค่อนข้างที่จะ เอาค่อนข้างที่จะยังไงอ่ะบอกไม่ถูกเป็นเสียงนะมันก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าแล้วกันหน่อยนึง แต่ว่าถ้าใครชอบความที่แบบว่าเสียงมันดังกว่านะ OS แม่งดังกว่าเยอะเลย
OS ดังกว่า
ดังกว่าเยอะล็อตหลังๆทำมาดีนะครับเสียงคมชัดเท่ากันแล้วแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ย อาจจะสู้ เจ้าตัวนี้ไม่ได้แล้วก็ใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
ก็ดีคนละอย่างก็แต่ ไอ้นี่ไอ OS 1เนี่ย ตัว6,500เนี่ย
มีลูกเล่นเพิ่มมีลูกเล่นเข้ามา
สามารถบลูทูธได้เปิดเพลงเล่นเป็น
สามารถบลูทูธได้ใช่
backing track เสียงออกมาจากตัวกีตาร์เลยเชื่อมต่อบลูทูธจะเปิดเพลงได้เลย
อ่า
แต่เจ้าตัวนี้ยังทำไม่ได้นะครับแล้วก็ไอ้นี่ข้อเสียมันอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ป่ะปุ่มมันเล็ก
ปุ่มเล็กนิดนึง
มันก็แบบเหมือนแบบต้องเวลาเราจะเซตทีนึงก็ต้องใช้แบบเล็บหน่อยกดอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก
ใช่ใช่ ใช่
แต่ตัวเจ้าตัว X4 ตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นแบบหมุนใช้งานง่ายนะฮะลองดูตัว Most M11
อ่าค่ะ
จับคู่ตัวไหนดีแล้วแต่เลยอันนี้ นะประมาณนี้
แล้วแต่ลูกค้าที่ชอบได้เลยค่ะอันนี้คือแล้วแต่ชอบได้เลย
แล้วแต่ชอบ ก็ผมก็ บอกไปละตามจริงนั่นแหละก็ผมก็ อยู่กับมันทุกวันอ่ะผมก็ได้ลอง set up ทุกครั้งผมก็ลองทุกครั้ง ผมรู้ไง
ก่อนจะส่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ต้อง set up ให้ลูกค้าแล้วก็ลองเสียงลองโนอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าอยู่แล้ว
หลังๆว่ามันก็เริ่มโอเคแล้วไอ้ OS 1เนี่ยแล้วมันไม่แพงนึกออกไหมมันก็ประหยัดไป1,000แต่
ใช่ค่ะ
เสียงมันดังกว่า ที่เจอณปัจจุบันนะเสียงมันดังกว่าแล้วก็
มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาตัวมีบลูทูธให้ขึ้นมา
ไม่หมายถึงว่าล็อตใหม่ที่มันปรับดีขึ้นอ่ะ
อืม
อ่ะ มานี่อ่ะโชว์กีตาร์อีกอะมืดว่ะห้องอ่ะกีตาร์จริงๆมันไม่ได้เข้มนะมันอ่อน เนี่ยสีมันจะอย่างงี้นี่ โชว์หลังโชว์
นี่นี่นี่
rosewood โชว์ไม้ rosewood
นี่ไงนี่ข้างหลังเนี่ย
โชว์พระเอกโชว์มันมืดโบไม่เคยแงะแสงเลยนี่
ไม่คือพี่วศ
แงะแสงนี่
ก็เนี่ยข้างหลังเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันไฟเรามันไม่พอ โอเคเราจะเอาตัวไหนเป็นรีวิวดี
ก็เอาเป็น
อันนี้แล้วกัน
OS 1แล้วกัน
ปิดสวิตช์ให้หน่อย ผมเล่นให้ฟังเพลงแล้วกันนะ เอาเป็น เพลงเมื่อกี้แหละเอาเป็นเปิดคอรัสครึ่งเดียวแล้วกัน โอเคเปิดวอลลุ่มมาเลย อันนี้คือผมไม่ได้ต่อลำโพงนะเฮ้ยต่อลำโพงหน่อยไหม เอาไหม
เอาเหรอ
อ่ะ ต่อตู้แอมเสียงมันจะเป็นยังไง อ่ะผมจะใช้ตู้นุกเหมือนเดิม25 วัตต์เหมือนเดิม เราไม่ต้องเปิดสวิตช์โบถ้าเกิดเราต่อใส่แจ็คปุ๊บเนี่ย
มันก็จะติดอัตโนมัติเลย
มันจะติดเอง เห็นปะออกงานได้เลยนะ อ่ะอันนี้คือต่อแอมพอออกงานได้เลยผมรับประกันเลยว่าออกงานได้เลยเสียงอ่ะ
สามารถเล่นออกงาน
เออ
ได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคนก็ถามอีกแล้วเสียงออกแอมเป็นยังไงเราก็ไม่ได้ทำคลิปสักที คู่นะ เดี๋ยวปิดไมค์ มันมีระบบไมค์ด้วยนะผมก็ลืมบอก
มีทั้งคู่นะไอตัวนี้ก็มีนะคะไอตัวนี้ก็มี
ก็รู้อยู่แล้วเออ มีทั้งคู่ เสียงออกแอมอันไหนช่ำกว่าเมื่อกี้
หนูว่าก็คล้ายๆด้วยความไม่รู้อ่ะหนูก็ว่าคล้ายๆกันอ่ะ
เอาตามความรู้สึกอ่ะ
มันขึ้นอยู่กับการปรับด้วย
อ่ะ เอาตามความรู้สึกอ่ะ
หนูขึ้นว่าขึ้นอยู่กับการปรับอ่ะไม่รู้อ่ะมันก็ปรับพวก
ปรับอะไรอ่ะ เอาฟัง กันเองแล้วกันพี่พิจารณากันเองแล้วกันแต่ผมว่า
delay reverb อ่ะ ใช่ก็เอาที่ลูกค้าชอบ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ว่า
ลูกค้าชอบเสียงโทนไหนหรืออะไรยังไง
ใช่คือกีตาร์เสียงดีอ่ะมันไม่มีจริงหรอกมันคือหูคนเราอ่ะ
แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน
เออใช่คือกีตาร์เสียงดีมันไม่มีหรอกมัน
คือลูกค้าอย่างสมมุติหนูชอบรุ่นนี้แต่ลูกค้าชอบอีกรุ่นนึงคือเสียงมันฟังไม่เหมือนกันอ่ะ
กีตาร์ผมเสียงสมมตินะสมมติกีตาร์ผมเสียงแหลมแต่ไอคนจะซื้ออ่ะมันชอบเสียงทุ้มเขาก็ไม่ซื้อ
เขาก็ไม่ซื้อใช
ใช่แต่กีตาร์หนึ่งตัวเอาไปให้คน100คนน่ะเขาก็ชอบฟังไม่เหมือนกันหรอกกีตาร์เสียงดีไม่มีจริงก็ถ้าฟังแล้วชอบนั่นแหละคือเสียงดี
่ คือแนวที่พี่ชอบ
ใช่นั่นแหละมันคือเสียงดี
ใช่จะเป็นแนวที่พี่ชอบมากกว่าอย่างนั้นนะคะ
ก็ประมาณว่า ชอบแบบไหนก็
เอาเหมือนเอารู้สึกว่าเหมือนความรู้สึกว่าชอบอันไหนก็สามารถเลือกอันนั้นเนาะ
เลือกเอาเลือกเอา ใช่มา มาเดี๋ยวรีวิวให้เดี๋ยวเล่นให้ฟัง เออจริงๆแล้วสองรุ่นนี้เอามาทำคลิปรวมกันมันก็ดีเหมือนกันนะ
มันก็
ไม่ต้องลงหลายๆคลิปขี้เกียจอ่ะ
เอาก็ไม่แน่ลูกค้าอยากดูหลายๆคลิป
เหรอ
ก็เผื่อลูกค้าอยากดูหลายๆคลิป
โอ้โหมันขี้เกียจเลยอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ฟัง
อันนี้
ที่เล่น
ไม่ได้ต่อแอมนะอันนี้ไม่ได้ต่อ
อันนี้ไม่ได้ต่อแอมแล้วผมใช้ลำโพงในตัวของมันตัวนี้จะเป็น
OS 1 นะคะ
เดี๋ยวขายของก็จะเป็นตัวนี้
โมด
Most M11
M11 นะคะ
จับคู่กับเจ้า Transacoustic OS1 ตัวนี้จะอยู่ที่ 6,500 บาท
1,500 บาท
นะครับ ตัวนี้นะที่เล่นอยู่ ส่วนตัวนี้ 7,500 ติดตั้ง X4
ติดตั้ง X4 ตัวนี้จะ 7,500 นะคะนี่นะ
ถ้าจะไม่เอามันมาเล่นมันจะน้อยใจไหมเนี่ยเลือกตัวนี้แล้วกันเนาะ
ก็เอาไม่เป็นไรคือเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะสั่ง
OS 1
กีตาร์จับคู่กับ OS 1เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนเขาบอกต่อกันอ่ะ เออ มันดีนะ แล้วมันก็ไม่แพงอะไรเงี้ย
ใช่คือในราคาที่แบบย่อมเยามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจแบบลูกค้าบางท่านเขาแบบไม่อยากเสียตังค์แบบสูงขนาดนั้น
ก็ ผมก็โอเคด้วยนะผม อืม อืม
ก็เลยเอาอย่างเงี้ยก็ได้ราคาย่อมเยาแล้วมีเป็นลำโพงในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็ยินดีที่จะแนะนำนะ ก็จริง ๆ แล้วมันก็ประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนช่วงเนี้ย
ใช่ก็ถ้าลูกค้ายังไม่แน่ใจหรืออะไรยังไงก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้
คุณภาพ ก็ประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนคุณภาพมันก็ไม่ได้หนีกันหรอก
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิด คนเราอ่ะ เอ้ย ของอ่ะ คนเรา โอเค มา
ก็ขยับ
ประมาณนี้ กี่นาทีแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็
ฝากสินค้าด้วยเนาะค่ะ
ฝ่ายแกก็สำหรับรายละเอียด
ฝากก็ฝากเลย
<coughs> แต่สำหรับกีตาร์รายละเอียดกีตาร์ตัวนี้ก็
สามารถไปฟังรายละเอียดอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ จะเป็นคลิปข้างล่าง ถัดจากนี้เดียวเองคลิปข้างล่างนะคะ เป็นงาน Most M11 นะคะ ไม่รู้ว่าเข้าใกล้หนูทำไมมันจะ
ทำไมไฟมันมืดทำไมโบไม่เปิดไฟข้างหลังวะ เนี่ย
อ่ะ
โอ้เนี่ย แม่งนั่งมืดอยู่ตั้งนาน โอ้
หนู
อ่ะ
ตี
เนี่ยสว่างแล้วเนี่ยเอา มันนะ
ก็แล้วยังไงล่ะว่าหนูชอบอ่ะ
ก็ว่าอยู่ทำไมห้องมันมืดสว่างละ นี่เห็นไหมชัดละ นะครับประมาณนี้
ก็ฝากสินค้าของทางร้านด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ของแถมก็จะเป็นของเหมือนเดิมกระเป๋าปิ๊กที่เก็บปิ๊ก
เดี๋ยวน้อยใจว่ะเดี๋ยว X4 น้อยใจว่ะX4 น้อยใจนะ เอาเป็น เพลงที่ผมเรียบเรียงเองนะ อีกทีนึงตัวนี้จะเป็นระบบ
ภาพไฟฟ้า
Transacoustic X4 จับคู่กับ Most M11 นะครับจะอยู่ที่
7,500 บาทจ้า
7,500 บาทเดี๋ยวฟังเสียงมันดู ผมจะใช้ reverb ผสมกับคอรัสนะครับ หรือว่าเอาผสมกับ delay ดี ก็เปิด delay เยอะไปนะ ประมาณนี้เดี๋ยวเขาน้อยใจ หยุดมาเล่นตัวเดียวนะครับไม่ได้ โอเคยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับสนใจสินค้าก็สามารถ
ทักเพจของทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะใน LINE แอดของทางร้านนะคะ หรือจะไปลองหน้าร้านได้นะคะ หน้าร้านอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะจ๊ะ ลองสินค้าได้ที่หน้าร้านเซ็นทรัลเวสเกตได้เลย
ได้ครับ
นะคะ
โอเคก็ประมาณนี้
ค่ะ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน ใหม่
หนูจะไหว้แล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ